กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์สุขูสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวคำก็ได้มาอยู่บ้านคำตองหล่อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นยังอ่าทุกข์ยากลำบากอยู่พ่อแม่พี่น้องเฮาสิเข้าไปอ่าสัมภาษณ์เนาะ ไปสอบไปถามว่าเพิ่นมีอ่าจักคนแหละพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง พร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
สบายดีอ้า หัวคันไดบ่มีเลยเนาะ
บ่มีแล้วก็เฮ็ด
หากะเฮ็ด อยู่จักคนนี่อ้าย
อยู่ผู้เดียวเลย
อยู่ผู้เดียว
โดย พ่อแม่ก็บ่มีพ่อแม่ก็ตายอยู่ผู้เดียวญาติก็บ่มีอันนี้ก็อยู่คอดินเขาอยู่
โดย ขอดินเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดย บ่ได้มีครอบบ่มีครัวบ่อ้าย
บ่มีเลย
บ่มีบ่มีเมียเนาะ
โดย โดย
โดย
พ่อแม่ก็ตายมันอยู่อาศัยดินเขาเลยอยู่ผู้เฮือนพออยู่
โดย นี่เฮาก็ เนาะ อ่าเนาะ
เฮ็ดเฮือนนี่หาข้าวกินนี่
หาข้าวกินไปหารับจ้างหยังอ้าย
โดยหากกเครียดแรงเอาเลย
โดย ขอโทษนะอ้ายอ้ายชื่อหยังอ้าย
ชื่อแปน
ชื่ออ้ายแปนเนาะ
แปน
อายุจักปีละอ้าย
สามสิบ
สามสิบปี
โดย
โดยโดย ก็ยังบ่มีครอบบ่มีครัวเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ้ายอยู่นี่แต่แต่ลนนะบ่อ้าย
โดย
อยู่แต่ลนนะเนาะ
แต่แม่เสียแล้วอยู่ไปเรื่อยๆคอยจะใส่อยู่
โดย
พออยู่เฮือนนำ ตอนนั้น
ก็ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อ้าย
โดยบ่ได้เฮ็ดเลย บ่มีหันนาเลย
บ่มีไร่บ่มีนาเนาะ
มีนอกมีนาเลย
โดยโดย
แต่แม่เสียแต่นั้นแต่น้อย
ได้กินข้าวกินน้ำได้สะอ้าย
หากินทุกวันแลกหากบมาเครียดนั่นเลย
หาแลกกินเนาะ
โดย
โดยโดย ก็กินน้ำกินในได้สะอ้าย
เออตักลองพูดไว้เลย มีน้ำสางอยู่ ก็ตัก
ตักกินน้ำสางเนาะน้ำอาบก็ไปอาบพุ่นบ่อ้าย
โดย โดย
โดยโดย ก็อยู่ผู้เดียวเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เวลาฝนตกได้สะอ้าย
ฝนตกก็ <laughs> อยู่อาศัยเฮือนเขาเลย
บ่เปียกเบิดบ่อ้าย
ไปอยากไม่เลย
เนาะอ๋อต
ก็เฮ็ด เขาเฮ็ดเนี่ยเกี่ยวหญ้าเนี่ยหาข้าวเนี่ย บ่ทันเลย
โดย
เล่นเล่น
บ่ทันเนาะหาผู้เดียวเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ก็บ่มีญาติพี่น้องเลยบ่อ้าย
โดยบ่มีเลย
บ่มีเนาะ ให้หน้าตากร้าก็บ่มีเนาะอ้ายเนาะ
บ่มี
อ้ายนอนอยู่นี่เนาะ
โดย
ก็บ่มีลูกบ่มีเมียเลยเนาะ หรือว่าอ้ายยังบ่เอาบ่
ไม่มีผู้เอาเลย
ยังบ่เอา บ่มีผู้เอาเนาะ
เนอะ
เวลาฝนตกอ้ายไปอยู่ไสอ้าย
อยู่ฝนตกก็ไปจะอยู่เฮือนเขาขออยู่
ไปขออยู่เรือน
โดย
ญาติพี่น้องใกล้ๆนี่บ่อ้าย
โดย
ก็บ่มี หลังคาเลยเนาะอ้ายเนาะ
โดย มันก็มาแต่เกี่ยวหญ้าแหละไปเกี่ยวหญ้ามันมือ
นี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้าย
เขาก็บ่มีเลย
ข้าวบ่มีกินเนาะ
โดย
บ่ได้ไปช่วยเพิ่น ดำไร่ดำนาบ่ยามดำไร่ดำนา
ชอยอยู่ยำดำนา ชอยกินเขา
ไปช่วยแล้วก็ เพิ่นเอาข้าวมาปั่นเนาะ
โดย โดย
โดยๆ อยู่แบบนี้เนาะ ผ้าปิดไว้เนาะแต่ก่อนเห็นอ้ายมุงหลังคาบ่แต่ก่อน
โดย ลมมาแล้วตอนนั้นผัดสักหมด
พัด
โดย
ปลิวตกเบิดเนาะ
โดย
บัดนี้ก็เดี๋ยวเห็นฮอดฮอดเดือนฮอดลาวเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดย บ่มีคุบ่มีถ้วยบวงเลยบ่อ้าย
โดย มีช้ำเธอเฮ็ดนี่เลย
โดยโดย ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
ก็บ่มีถ้วยบวงบ่มีอ่า บ่มีฮอดคุนะบ่
โดย
ก็เอาตุกน้ำเนาะไปตักน้ำกินเนาะ
โดย
เสื้อผ้าก็เบิดเท่านั้นเนาะอ้ายเนาะ
โดย
โดย ในดินที่อ้ายอาศัยทั้งอ่าญาติพี่น้องบ่
โดย
อยู่
ว่าของป้าขออยู่
ขออยู่เนาะ
จ้ะ โดย
บัดดินอ้ายน่ะบ่มีเลยบ่อ้าย
บ่มี
ดินทั้งดินพ่อแม่แตะกอนได้ซะอ้าย
ตาอันนั้นเชียมันเลยเขาขายเขาปัวแล้วแต่ยังน้อย
แต่ก่อนน่ะพ่อแม่มีดินเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นเอาดินขายเบิด
โดยแต่เขาปัว บนปัวบ่ดีครับ
โดย
แต่ยังน้อย
อ้ายบ่มีแบบบ่มีน้องบ่มีอ้ายบ่
บ่มี บ่มีญาติบ่มีน้อง อยู่ผู้เดียว แต่แม่เสียแต่แต่ยังน้อย
โดยโดย บ่น้องน้องอ้ายน่ะบ่มีเลยบ่น้อง
บ่มี
บ่มีเลยเนาะ
ได้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดอยู่ตารางแหล้วเนาะบ่อ้าย
โดย
นี่ก็เฮือนชานของอ้ายเนาะ
โดย
อ่าก็อ้ายก็อยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องก็ อ่า พา มุ้งนอนก็ มีเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเสื้อผ้าก็มีเท่านี้ ก็บ่มีฮอดคุบ่มีฮอดอ่าถ้วยบ่วงพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮือนอ้ายก็ ก็คืออ่า เฮาเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็เฮือนทั้งเฮือนอ้ายก็เซแล้วเนาะ ก็เซแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็ อ่าแต่ก่อนเนาะก็อ้ายก็ อ่า มุงหญ้าพ่อแม่พี่น้องก็ลมพัดลมแฮงเนาะก็ลมพัดก็ ปลิวก็ เหี่ยเนาะก็เลยทางอ้ายเราก็ ยังบ่ได้มุงอีกพ่อแม่พี่น้องก็ ก็มุงพอได้สนเนาะ ก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็ อ้ายนี่ ขาดเคินยังแน่อ้าย
ขาดอะไรเลย
โดยขาดเคินยังแน่ตัวอ้ายนะ
ขาดบ่วงถ้วยก็บ่มีเลย สองเสือ
อันที่ขาดในตอนนี้เนาะ
ข้าวก็บ่มีเลยตอนนี้
โดยก็ อ้ายก็บ่มีข้าวกินเนาะ
โดย
โดย อืม ผ้าก็บ่มีเนาะอ้ายเนาะอ้ายบ่ได้ใส่ผ้าเนาะ
โดย บ่มีเลย
ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮือนอ้ายก็ ผ้าห่มผ้าแพรก็มีเท่านี้เนาะ
โดย
เวลาฝนตกก็ไปหา
อาศัยอยู่เรือนเขาเลย
อาศัยอยู่เฮือนญาติพี่น้องใกล้ๆพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เบิ่งหนึ่งอันก็บ่จักลมบ่จักฝนเนาะ
โดย
อาจจะไปอะ
สะมืดเลย
ไปขออาศัยอยู่เฮือนญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็สิได้อา เอาเงินให้อ้ายเนาะพออัน
โดย
พอได้อ่า ซื้อ พอได้ เป็นนัวเนาะจากชาวพันเนาะ
โดย ใช้เวลาเลย
โดย ก็ โอเคเนาะอ้ายเนาะก็สิได้น้องก็สิได้ขอตัว
โดย โดย
กลับก่อน ก็ สิถ่ายรอบๆเพื่อนกันเนาะ
โดย
โดยสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี โดย
ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็เพื่อนซานของอ้ายก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ยังบ่มีหลังคาพ่อแม่พี่น้อง ก็ที่ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ อ้ายก็ได้อาศัยอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะเฮือนอ้ายก็ซีแล้วก็ ยังบ่มีหลังคาพ่อแม่พี่น้องดินก็ขออยู่ น้ำดินญาติพี่น้องเนาะ ก็ทางอ้ายก็ยังบ่มี ดินอยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ไล่สัมภาษณ์ทั้งอ้ายไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ้ายก็น่าสงสารพ่อแม่พี่น้องก็เฮือนของอ้ายก็อ่า เซแล้วเนาะก็ อ่าหลังคาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องก็นอนก็เห็นเดือนเห็น ลาวแน่กลางคืนก็เวลาอ่า ช่วงสามมื้อเนาะก็มีอ่ามีลมมีฝนตกพ่อแม่พี่น้องทั้งอ้ายก็ได้ไปขอนอนตารางทั้งญาติพี่น้องแถวใกล้ๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทั้งอ้ายก็ขาดคืนเรื่องข้าวเรื่องผ้าห่ม ผ้าแพรนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเป็นเสือแน่เนาะก็ขาดคืนถ้วยบวงแน่พ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะอยากช่วยเหลือทั้งอ้ายก็อยากให้เฮาเป็นสะพาน บุญให้ก็ ก็ติดต่อมาทางสาวบัวคำได้เนาะ ถ้าว่าสาวบัวทายผิดพลาด ประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำพอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสาวบัวกะสิได้ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้เนาะกะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี